Plants vs Brainrots โอ้ นี่คือ map ใหม่ map ลูกรักของเจนเดล map ใหม่นะครับ แล้วดูยอดผู้เล่น ยอดผู้เล่นอยู่ที่ 364,000 โอ้ บอกเลยว่าเป็นเกมเปิดตัวใหม่ที่มาค่อนข้างแรงนะครับคุณดูนะ Plants vs Brainrot นะครับ แล้วก็เป็นของเจนเดลที่เป็นผู้สร้าง Grow a Garden ด้วยนะคนดู คือลุงยังไม่เคยเล่นแบบนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับคุณดูนะ ไปลุยนี่ Plants vs เอ้ย versus vs มาสั้น Plants vs Brainrot นะครับ โอ้โห เข้ามามีเพลงเลย ปิดเพลงได้ไหมเนี่ย ปิดได้โอเค thank you มากนะครับที่ทำโหมดนี้มาให้นะครับ โหมดปิดเพลงนะเผื่อคนอื่นไม่เชื่อนะครับว่าผมมาเล่นคนแรกดูตังค์ผมนี่ฮะตังค์ผมมีอยู่400ตังค์ผมมีอยู่400ทุกคนอะไรอ่ะ เอา เดี๋ยว ผมได้อะไรมาเดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวผมได้นี่มาเฉยเลยบรือบรือปตะปีมแล้วก็ได้เป็นทูริเมโลทูริชิน่าเอาจะไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวอ่ะเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ถึง20ไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub ให้ลุงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ Nemo Shop ร้านบริการกด game pass และจำหน่ายไอเทมใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น map Grow a Garden map 99 คืนหรือ map steal a brainrot แล้วยังมี map อื่นๆอีกเพียบงานฟาร์มบริการกด game pass มีครบแบบนี้ต้อง Nemo Shop เท่านั้น CrystalShop เว็บเติม Robux และ gift item ในเกม Roblox มีทั้ง map Grow a Garden map 99 คืนและ map ยอดฮิตอื่นๆอีกเพียบอีกทั้งยังมีงานฟาร์ม map ต่างๆและจำหน่ายไก่ตันครบจบในร้านเดียว UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอร์ดฟาร์มของหรือ AFK ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย AFK หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับโอเคมาฮะ เฮ้ย อะไรอะยังเอาอะไรมาให้ลุงไม่ลุงไม่เอาลุงไม่เอาลุงจะเล่น Place Brainrot เหรอก็คือตัวนี้12เหรียญต่อวิตัวนี้3เหรียญต่อวิคือเราต้องเอามาวางเงี้ยเหรอ ปึ๊บ อ่ะฮะตรงนี้เนี่ยโอ้เดี๋ยวนะ เราสามารถเดินปุ๊บอ๋อเดินเพื่อเก็บเงินได้เลย อ่า ฮะลุงบอกน้องไปนะครับว่าลุงจะเริ่มจากศูนย์นะครับไปเล่นไปเล่นสวนเราไป <laughs> โอเค complete tutorial first โอเคครับ เราต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนนะ tutorial มันให้เรามาซื้ออะไร cactus seed นะครับซื้อมาเลย ฮะเราได้ cactus seed มาแล้วนะครับแล้วเราก็อ๋อทำการปลูกเนี่ยเหรอ อือฮึ มันจะใช้เวลาอยู่ที่ โตแล้วนะครับแล้วยังไงต่อ อ๋อมันจะกำจัดไอ้พวกนี้โอเคทุกคน พอกำจัดแล้วมันจะเกิดยังไงขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะฮะ place your brainrot so it can make you money อ๋อนี่ไง กำจัดเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ตัว เอามาวางตรงนี้แต่ว่าผมมีตัวนี้อยู่มีเจ้าบือบือปตะปีมอยู่มันให้เหรียญอยู่ที่12เหรียญต่อวินาทีนี้ครับถือว่า ให้ช้ามากเลยคนดูแล้วก็แบบเท่าที่ผมเห็นแน่เลื่อนผ่านๆตาม Facebook อะไรเงี้ยมันมีเด้งขึ้นมาให้ผมดูนะเขาบอกว่าแบบนี้เนี่ยฟาร์มเงินค่อนข้างยากนะครับโอ้โหบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องการฟาร์มเงินเรื่องว่าเงินเฟ้อเนี่ยเพราะว่ามันฟาร์มยากมาก <laughs> อันนี้คือ จุดขายเหรอใช่ไหมผมสามารถเอามาขายได้ป่ะเอาต้อง complete tutorial ก่อนโอเคโอเคcomplete tutorial ก็ได้ อ่ะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้อ่ะโอเคครับ ฮะ แล้วก็ โดดไปเหยียบเดินไปเหยียบเพื่อที่เราจะได้เหรียญมาแค่นี้ใช่ไหมนี่คือผมโอ้ตัวอะไรวะนั่นน่ะเฮ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะคนดู โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย โอ้ มาจากไหน แล้วก็ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันตัวใหญ่จังเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะเป็นแอนิเมชันที่เขาทำขึ้นมาเหรอทุกคน ผมว่าน่าจะใช่นะครับ กระเด็นไปนู่นเลย อ่ะเอาว่าตอนนี้นะครับทูริเมโลทูริชิน่าโอ้โห ตัวพืชเราไม่มีพลังพอที่จะกำจัดมันนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นตัวเจ้า บือบือปะตะปีมนะครับระดับ epic ฮะเปลี่ยนมาเลยส่วนทางฝั่งนี้มันคือเกียร์เหรออ๋อเราสามารถลดน้ำได้ ฮะ carrot launcher shoot brainrot to damage อ๋อสามารถเอามายิง brainrot ได้ damage 500อันนี้ damage 100 20,000เลยเหรอผมมีอยู่1,000เองนะคุณดูทั้งฝั่งนี้ก็คืออะไร ผมสามารถขายของได้ขาย brainrot ได้อ่ะไหนลองขายตัวนี้สิ sell my brainrot ได้เท่าไหร่อ่ะได้มา100กว่าอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอาขายหมดเลยเหรอ เอาแย่แล้วคุณดู <laughs> มันขายหมดเลยอ่ะเอา ผมต้องการขายแค่ตัวเดียวโอ้โหอ๋อนี่ต้องกดอันสามต้องกดอันสามน้องบอกให้มาซื้อตรงนี้แบบเดินช้าจังเลย <laughs> โอเค buy this platform อ่ะซื้อ แล้วก็ ซื้อมาอีกฮะ ปลดล็อกมาแล้ว2อันนะครับแล้วผมก็ได้เจ้าทูริชิโร่ทูริมิน่ามาเอ้ยไม่ใช่ทูริเมโลทูริชิน่า โอเค โอเค thank you ครับน้องชายแม่มาดูซิว่ามันจะมีพืชอะไรให้เราซื้ออีกไหมโอ้โห strawberry seed เหรอตัวนี้ 1,200อ่ะซื้อ แล้วก็แบบเอามาวางนะครับทุกคนนี่เอามาวางตรงนี้ใช้เวลา1นาทีในการโตนะครับ ผมสามารถแบบ โอ้ยผมตีได้เหรอผมตีมันได้ด้วยเหรอ หุยนี่มาทุกคนเอสเปรสโซ่ซิงโกล่านี่ซัดเลย <laughs> ซัดเลยทุกคน <laughs> ตีรัวๆเอ้ยเอาไว้เหลือ700ละโอเคนี่มีพืชช่วยยิงอยู่ผมก็ซัดสิครับผมก็ซัดสิฮะทุบไปเลยทุบไปเลยตอนแรกผมคิดว่าแบบจะให้เราพืชเราสู้อย่างเดียวอ๋อ คือเราสามารถสู้ได้ด้วยนี่ผมได้เอสเปรสโซ่มาแล้วเอสเปรสโซ่ซิงโกล่า31เหรียญต่อวิเลยนะทุกคนวางไปเลยสิครับรออะไรล่ะเฮ้ยมีตัวระดับ epic มานี่ ทุบเลย ทุบเลยทุกคน มีตัวระดับ epic ทุบให้เละเรียบร้อย เฮ้ยผมได้มาแล้ว 85 เหรียญต่อวิอุ๊ยเอามาเปลี่ยนกับทูริเมโลทูริชิน่าเลย เอ้ยย่ำมีเอสเปรสโซ่มาอีกหนึ่งตัวว่ะทุกคน มีเอสเปรสโซ่ซิงโกล่ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ ทุบเลยนี่ทุบเลย มีน้องมาช่วยทุบมันช่วยทุบได้ด้วยเหรอวะ มันช่วยทุบได้ด้วยเหรอวะคนดู เอาทุบดิครับรออะไรอ่ะ เรียบร้อย ได้ทูริเมโลเอ้ยไม่ใช่ ได้ไอ้นี่มาเอสเปรสโซ่ซิงโกล่าแต่ว่าตัวนี้มันไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะครับคนดู 31 เหรียญเหรอเอามาเปลี่ยนกับปือปือปตะปีมแล้วกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เครื่องมือผลิตเงินของผมเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ระดับ rare นะ เดี๋ยวทำไมปือปือปตะปีมมันผลิตเหรียญน้อยกว่าวะ12 เหรียญเองเหรอ โอ้ ผลิตให้ค่อนข้างน้อยนะเนี่ย You need one rebirth to use อ๋อ ต้อง rebirth ก่อน อ๋อ นี่ไง ผมต้อง rebirth ก่อนนะครับทุกคน โอ้โห rebirth ครั้งที่หนึ่งใช้เงิน1 ล้าน แล้วผมต้องหาตาลาเลโลตาลาล่ากับบอมบิดี้กูซินี่มาอีกหนึ่งตัว ถามจริง มันก็ถือว่ายากอยู่เนี่ยกว่าที่เราแบบ โอ้โห กว่าที่เราจะ โอ้ frozen เหรอ ติด frozen เหรอทุกคนทุบดิ ทุบดิ ติด frozen มี mutation ด้วยว่ะ มันมี mutation ด้วยว่ะ เออ ไหนดูซิอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับติด frozen 18 เหรียญต่อวิเหรอ <laughs> มันได้เงินน้อยอะซื้อเพิ่มหน่อยสิ โอเค แล้วผมก็เอาเจ้าอะไรมาวางดี เราจะเอาอะไรมาวางดีอะไอตัวนี้มี epic ว่ะ ตัว epic มาเดี๋ยวทุบก่อนแป๊บนึง ทุบก่อน เออ ไหนดูซิว่าเราได้กี่เหรียญ16 เหรียญต่อวิ อันที่18 เหรียญอ่ะไอ้นี่น่าจะเยอะที่สุดแหละ 18 เหรียญนะครับ เอาวางไว้ก่อนแล้วกันนะคนดู เราก็เก็บเงิน เก็บเงิน อุ้ยตังค์มีเป็นหมื่นแล้วเว้ย เฮ้ยตังค์ผมขึ้นหมื่นแล้วว่ะไหนดูซิหลักหมื่น เงินเรามีหลักหมื่น เราสามารถ 25,000โอ้โห5 ล้าน 25 ล้าน 50 ล้าน ไอ้นี่125 ล้าน โอ้โห แต่มันใช้ Robux ซื้อได้นะครับคนดู แต่ว่านะ ผมต้องซื้อเจ้าตัวนี้ใช่ไหม อ่าฮะ ซื้อเจ้าตัวนี้มาปึ๊บไหนดู plant เราสิ seed เออต้องซื้อต้องดูที่ seed นะครับ seed เราวางไว้ตรงนี้เลย นี่ อ่าฮะ pumpkin นะครับ ใช้เวลา 2 นาทีไอ้พวกนี้ยิงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้าง ผมเหลืออยู่12,000นะคนดู อันนี้ Frost Garden เหรอ Throw to stun brainrot อ๋อทำให้ brainrot มันหยุดนิ่งนะครับ ส่วนอันนี้คือ อ๋อทำให้โตเร็วขึ้นนะครับ อ่ะ ลองซื้อมาดูซิโอ้โห7,000เลยนะ เรามีเกียร์อยู่นี่ทำให้ brainrot โตเร็วขึ้น ลาดไปเลยฟึบ โอเค หุย legendary legendary ระดับ legendary ทุกคน legendary legend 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 legendary จอยเอเลฟนโตโคโคแฟนโต มันต้องโคโคแฟนโตเอเลฟนโตไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ทุบเลย ทุบสิครับทุกคนนะ ทุบให้ติด critical ระดับ legendary ตัวแรกของเราไหนดูซิไหนผมขอดูหน่อยซิว่าแบบ มันผลิตเหรียญอยู่38 เหรียญต่อวิเฮ้ยทำไมมันผลิตให้น้อยจังเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมมีตังค์อยู่40,000แล้วเหรอเฮ้ยทุกคนผมมีตังค์อยู่40,000แล้วว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยคืออย่างเงี้ยถ้าผมมีเงินเยอะๆนะผมสามารถแบบปล่อย AFK ซื้อของเอาไว้ใน UgPhone ได้เลยนะใครสนใจก็ลองไปใช้ดูแล้วกันนะครับลิงก์โหลดใต้คลิปลุงเลยนะอ๋อแล้วผมสามารถซื้อนี่ได้ด้วย ซื้อตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยผมสามารถซื้อแถวเพิ่มได้อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วทำไมคนอื่นเขาออกเยอะผมรู้แล้วว่าทำไมคนอื่นเขาแบบมาเยอะเพราะว่าเขาซื้อตรงนี้ไงเนี่ยเขาซื้อตรงนี้เยอะนะคนดูซึ่งของผมมีแค่ที่เดียวมีแค่ตรงจุดนี้จุดเดียวนะครับมันเลยแบบว่าทำให้เจ้า brainrot เนี่ยมันออกมาทีละกระติดกระต่อยโอ้เข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะ ซื้อฐานตรงนี้เพิ่มแล้วกัน อ่ะซื้อฐาน brainrot เพิ่มโอ้โหถบไป100,000เลยเหรอ100,000เลยเหรอลูกพี่ตรงนี้ก็100,000นะครับอุ้ยเดี๋ยวเลือด 9,000 เหรอ เอาไม่ทัน โอ้โห เลือด 9,000 ทุกคนเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบจุดเปลี่ยนให้เราเลยมั้งอะ โอ้แย่แล้วแย่แล้วผมต้องซื้อตัวยิงเพิ่มนะครับ ผมว่าผมต้องซื้อเพิ่มว่ะไม่งั้นแบบไม่ทัน อันนี้ dragon fruit หรอไม่มีตังค์ครับตังค์ไม่พอเอาตัวทานตะวันไปแล้วกันนี่ sunflower seed นะครับเอาวางตรงนี้เลยนี่ไอ้พวกเนี้ยมันง่ายอยู่แล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ในการสู้กับมันนะครับโอ้ทุกคนตัวนี้มาโอคาเลโลโอคาร่าเฮ้ยตัวใหม่ว่ะโอคาเลโลโอคาร่านี่ทุบเลยอ่ะฮะโอ้โห12เหรียญเหรอ62เหรียญผมเอามาเปลี่ยนกับตัวไหนดีอะ เอามาเปลี่ยนกับเจ้านี่ก็ได้นะคนดูนี่โอเคโอ้โหในที่สุดผมก็ได้ตัวใหม่มานะครับแล้วก็ Index นะใน Index เนี่ยจะมีตัวบอกเลยนะเขาดูนี่อันนี้ระดับ Mythic Legend อะไรเงี้ยก็ นี่มี Secret ด้วยคนดูมีวัวดาวเสาร์ก็มีแล้วก็เจ้าพริกเกลือใช่ไหมแอนมาดุงดุงอ่ะกาอะไรนะกามาละแอนมาดุงดุงมั้งไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะมีโอกาสได้เจอหรือเปล่านะครับคนดูนะแต่ว่าโอ้ยติดสายลุกเหรอเดี๋ยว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  นี่แต่ผมว่านะถ้าแบบนี้มีอัปเดตเนี่ยผมว่า มันน่าจะมีกิจกรรมแบบ boost เซิร์ฟคล้ายๆกับของซัมมี่นะคุณดูนะถือว่าเป็นเกมที่แบบเล่นชิวๆเลยเก็บพืชแล้วก็เก็บ brainrot นะครับโอ้โหเหมือนเล่น2แบบในที่เดียวแล้วก็พืชเราเนี่ยมีความสามารถในการต่อสู้ด้วยนะครับคุณดู เราลงพืชให้เต็มก่อนก็ได้นะครับอันนี้100,000เราไม่มีตังค์พอนะครับงั้นซื้อตัวนี้แล้วกัน2ตัวนะครับซื้อมาได้2ตัว เมล็ด seed นี่แล้วเราก็ลงไปเลยชึบ เอ้า วางได้แค่นี้เหรอ เอาแย่แล้วทุกคน <laughs> เอาวางได้แค่นี้แหละครับอุ้ยโอกอะไรโลกาล่ามาตีดิตีดิโบบะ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 เลือด 3,000 ด้วยแสดงว่ามันต้องให้เหรียญเยอะแน่นอนไหนดูซิโอคาเลโลโอคาล่าดีนะครับคนดู ฮะตัวนี้ผลิตเหรียญอยู่ที่65เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนกับตัวนี้เลยนี่ เราได้ตัวผลิตเหรียญได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ นี่ นี่เฮ้ยตัวอะไรมา ตัวใหม่หรอโอ้ย5,000ตีดิตีดิครับคนดูตีดิครับนี่ผมซื้อปืนบานาน่าด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าลองยิงดูแล้วกันนะครับมาดูนี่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 ฮะเหลือ14นัด <laughs> ไหนดูโอ้ยผลิตได้100 กว่าเลยเหรอโอ้โหของดีว่ะนี่สลับเปลี่ยนเลยแล้วก็แบบว่าเราสามารถเดินมาดูสวนคนอื่นได้ด้วยนะครับนี่ โอ้โห โอ้ไหนดูสิ 3,000 เหรียญเหรอโอ้ my god แล้วผมสามารถ ยกได้เลยเหรอ ยกไม่เห็นได้เลย ยกไม่เห็นได้เลย ไหนบอกว่ายกได้ไง ไหนบอกว่ายกได้ไง เฮ้ยเดี๋ยวการันตีอะไร การันตีอะไร spawn การันตี legend เหรอ อ๋อไอตัวนี้ legend นะครับคนดูเลือด 2,000 ไหนดูซิ legend เลือด 2,000 มันให้เหรียญเท่าไหร่อ่ะ ไหนดูซิขอดูหน่อยซิ เอาอยู่นี่นี่ครับ42เหรียญโอ้ยไก่กาปลากระป๋อง เฮ้ยไก่กาปลากระป๋องเหลือเกินอ่ะขายไปเฮ้ยตัวนี้ legend เลือด 4,000 เหรอโอ้โหทุบเลยทุบทุบทุบนี่ทั้งทุบทั้งตีทั้งฟาดเอาให้ได้เอาให้ได้เหล่าพืชทั้งหลายเราต้องเอาตัวนี้มาให้ได้มันน่าจะให้เหรียญเราเยอะเรียบร้อยเอาดิ ได้เหรียญอยู่ที่93เหรียญว้าย เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยมาครับทุกคนนะเดี๋ยวผมขอเปิดช่องตรงนี้ไปเลยนะครับคุณดูฮะเราเปิดได้สูงสุดกี่ช่องอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ช่องนะผมเปิดไปแล้ว2 4 6 6ช่องเหลืออีก3ช่องนะคุณดูนะตอนนี้เราผลิตเหรียญอยู่ที่492เหรียญต่อวินะครับโอเคเก็บไปเก็บไปเก็บเงินไปเก็บเงินไปนะครับตอนนี้รหัสเราเริ่มที่จะตึงขึ้นมาแล้วนะครับคุณดูนะเพราะว่ามีตัวผลิตเหรียญให้เราค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเฮ้ย bro โอเคครับทุกคนตอนนี้เงินผมอยู่ที่100,000แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปลดล็อกช่องตรงนี้ไหม มันก็จะได้แบบเดินมาเยอะขึ้นนะครับคนดู แล้วก็ โอ้โหเหลือตังค์อยู่1,000 เดียว <laughs> แย่ละ เราสามารถปลูกพืชได้นี่เอาตัวนี้มาปลูกเลยแล้วกันนะครับคนดูนะ เอามาวางเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหทุบเลยผมทุบเลยดีกว่านะครับพืชเรายังไม่โตเลยนะคนดูโอ้รีบมาจังเลยนี่ว้าย mythic mythic มาทุกคนเอ็งมาอยู่ตรงนี้นะเว้ยเอ็งมาอยู่ตรงนี้เข้าฐานนี้ น่าไงกูว่าแล้ว เดี๋ยวนะผมถอนออกมาได้ไหมแล้วผมก็เอามาวางเอาวางตรงนี้เอาวางตรงนี้ได้ได้ผมทำได้ผมสามารถทำได้ อะไรเนี่ยทำไมผมก็เด่นอย่างนั้นนะ ตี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 มันตีมันตีมันตีมันทุกคนตีมันเฮ้ยระดับ mythic นะเว้ย mythic mythic อ้าว mythic mythic ผมได้ปะวะ โอ้โอ้ ไม่ทันระดับ mythic เลือด 9,000 โอ้โห เหลือจะเชื่อมันเกิดไม่ทันไอ้พวกเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมเพิ่งรู้เลยนะคุณดูคือต้นไม้แต่ละต้นมันให้ damage ไม่เท่ากันตัวนี้280ใช่ป่ะต้นนี้172ยิ่งต้นใหญ่เนี่ยจะยิ่งทำ damage ได้เยอะนะครับโอเค <laughs> เรารู้แล้วยิ่งต้นใหญ่ยิ่งทำ damage ได้เยอะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม287โอ้โหไอ้พวกนี้กากมาก <laughs> damage น้อยมากเลยทุกคนเอาละครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะปลดล็อกช่องที่3เลยนะคนดูนี่ครับอีกหนึ่งช่องมาละ เดี๋ยวขอแบบโอนย้ายนิดนึงเอาไอ้พวกนี้มาช่วยนะครับนี่เอาไอ้พวกนี้มาช่วย pumpkin มาลงไว้ตรงนี้เลยนี่ครับตักขึ้นมา ตักขึ้นมานะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ย damage ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับคุณดู <laughs> เลยเอามารวมกันที่แถวนี้ให้หมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเดินมาทางนี้กันเยอะจังเลยเนี่ยเฮ้ย ไปทางฝั่งนู้นบ้างตัวนี้เลือด 6,000 เหรอเนี่ย เลือด 6,000 แสดงว่ามันต้องมีของดีใช่ไหม เลือด 6,000 แบบนี้มันต้องมีของดีแล้วครับนี่ เลือด 6,000 121 เหรียญต่อวินะครับเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยเรียบร้อยสวยมากนะครับตัวนี้น้ำหนักเยอะกว่าไอ้ตัวนี้อีกเนี่ยเฮ้ยเมเทโอ โอ้ยเลือดโอ้โห โอ้แม่เจ้าเลือด 30,000 เลือด 30,000 ระดับ godly เมเทโอว้ยเมเทโอมาเลือด 30,000 ทุกคนโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god ผมอยากได้มันมากเลยผมอยากได้มันมากเลยแต่ว่า Robux ผมไม่มี Robux ผมไม่มีทุกคนโอ้แย่แล้วไม่ได้เติมเอาไว้ <laughs> อย่าโอ้ยกว่าจะออกเฮ้ยไอ้นี่มา ไอ้เจ้ามาดุงมามาดุงดุงนะครับมาดุงดุงมาเดี๋ยวขอกำจัดก่อนมาดุงดุงให้เหรียญเท่าไหร่วะ โอ้โหเสียดายชิบหายเลย โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องซับเติมลุงก็ได้น้องโอ้โห เหลือจะเชื่อ 30,000 เลือด 30,000 ทุกคนอู้ทุกคนมีระดับ mythic ตัวใหม่มานะฮะนี่นะก็ดูบอมบาร์ดี้โลคอคอดี้โลนะครับอันนี้คือเราเก็บได้อยู่แล้วไม่ยากมากนะครับนี่นะฮะ บอมบาร์ดีโรโครโครดีโรมันสามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการ rebirth ได้ไหมอ๋อไม่ได้ต้องเป็นบอมบินี่กูชินี่นะครับโอเค จับมาผิดตัวเหรอเนี่ยนี่ระดับ mythic นะครับน้ำหนักค่อนข้างที่จะน้อยนะครับมันเลยแบบให้เงินเราแค่นี้เองโอ้ยเมเตโอมาเมเตโอเมเตโอ ลงตรงไหนลงตรงนี้ล็อกไว้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเอา eggplant มาลงตรงนี้ด้วยนะครับนี่ล็อกดิล็อกล็อกดิล็อกดิรอบนี้ผมจะไม่ปล่อยนะครับทุกคนนะผมจะไม่ปล่อยให้มันได้ไปแล้วผมก็จะช่วยลดเลือดด้วยนี่นี่นี่เรียบร้อยเมเตโอ11กิโลผลิตเงินโอ้โห 600ทุกคน600 600เหรียญ เย้ผมขอลุงไม่ให้ทำไมลุงต้องให้อ่ะนี่ <laughs> โอ้เมเตโอเมเตโอนี่นะครับผลิตเหรียญให้อยู่ที่625เหรียญต่อวิเลยนะโอ้ my god นะครับทุกคนแล้วก็นี่นะครับคุณดูมันจะมีโหมดออฟไลน์ด้วยถ้าเราไม่ได้ on เอาไว้เนี่ยมันก็จะให้เหรียญอยู่ที่63เหรียญเท่านั้นเองเวลาเราออฟไลน์นะครับซึ่งถามว่าผมจะออฟไลน์หรือออนไลน์เหรอคือเราออนไลน์ไว้ก็ได้นะครับในแบบนี้นะออนไลน์ปล่อยเอาไว้ใน UgPhone บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ เยี่ยมตอนนี้คลังผมผลิตเหรียญอยู่ที่ 1,468 เหรียญต่อวิคูณ60วิ1นาทีเนี่ยผมจะผลิตได้อยู่ที่ 80,000 เหรียญต่อ1นาทีนะครับคูณ60นาทีเข้าไปนะครับก็จะผลิตอยู่ที่5ล้าน5ล้านต่อวิเนี่ยครับแล้วก็คูณ24ชั่วโมงดูสิ100กว่าล้าน ที่ผมคิดถูกไหมเนี่ย ผมคิดถูกไหม <laughs> มีน้องบอกว่าเอาไหมลุงเอาสิครับเรื่องอะไรลุงจะปฏิเสธนะน้องแต่ว่ามันแลกไม่ได้มัน trade ไม่ได้มันปิด trade อยู่เกมมันปิด trade เอาไว้อยู่นะครับไม่สามารถให้ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับน้องชาย เฮ้อ่ะเอามาลงตรงนี้ปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวรอดูต่อไปนะว่าแบบจะมีตัวดีๆมาอีกหรือเปล่าคือถ้ามีอ่ะผมจะโยนเนี่ยผมจะโยนระเบิดที่ผมสะสมเอาไว้โยนล็อกโยนล็อกโยนล็อกแล้วก็ยกเจ้า eggplant เนี่ยมาไว้ในจุดที่มันมานะครับมันมาตรงไหนผมจะยก eggplant ไปไว้ตรงนั้นเลยนะคนดู eggplant ที่จำเป็นนะ damage ค่อนข้างเยอะเลยใครมาเล่นก็อย่าลืมซื้อนะครับหาตังค์มาซื้อมันให้ได้นะครับส่วนตอนนี้ของ restock เดี๋ยวขอซื้อแป๊บนึงเนี่ยเห็นไหม frost grenade เนี่ยไอ้ frost grenade เนี่ยผมต้องซื้อเอาไว้เยอะๆเลยแล้วก็ปืน banana ก็ช่วยนะ เฮ้ย500,000แครอท shoot brainrot to damage 500เลยเหรอ all player to flying อ๋อแกล้งคนอื่นได้ด้วยโอเคนิสัยไม่ดีเลย <laughs> มันสามารถแกล้งคนอื่นได้ด้วยเนี่ยโอเคแต่เราไม่เอานะ dragon fruit ก็ไม่มา eggplant ก็ไม่มางั้นก็รอต่อไปแล้วกันนะครับคุณดูฮะ guarantee legend อ๋อนี่ไง guarantee legend มานะครับมาดุงดุงมานะครับคุณดูไม่เอาแล้วกันมาเดี๋ยวขอ AFK ฟาร์มเงินแล้วก็หาซื้อของเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวดีๆออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมกดถ่ายให้ดูอีกนี่นะคุณดูรอบนี้ แตงโมมาขาย watermelon seed กดซื้อไปเลยละกัน1 ล้านนะครับโอ้โห จนลงมาทันทีเลยทุกคนนะในดูซิเมล็ดนี่ครับเจ้า watermelon มอเตอร์อะไร watermelon อ่ะเดี๋ยวเราลองมาวางดูแล้วกันนะครับว่ามันจะยิงได้ damage เท่าไหร่นะครับคนดูโอเคใช้เวลา6 นาทีเหรอข้ามเลยแล้วกันนะนี่รดน้ำไปโอ้ยเดี๋ยวนะโอดินดินดินดุนมาทุกคนโอดินดินดินดุนมาเดี๋ยวนี่แช่แข็งบวก slow นะครับแป๊บนึงนะตัวนี้ damage 900เอา eggplant มานี่ eggplant มานี่ eggplant มาลงตรงนี้เลยนี่แล้วก็ ปืนแช่แข็ง <laughs> โอดินดินดินดุนมาเรียบร้อยได้มาแล้วทุกคนโอดินดินดินดุน400เหรียญหรอ oh my gosh เอามาแลกอะไรดี400เหรียญเอามาเปลี่ยนกับตัวตัวนี้แล้วกันนะเขาดูนะ โอเค 2,000 เหรียญต่อวิแล้วตอนนี้นะครับฐานของผมถือว่าค่อนข้างตึงแล้วนะจริงๆอ่ะอยากได้นี่นะตาลาเล่โรทาราล่าแต่ว่ามันก็ยังไม่ออกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับรอเรื่อยๆ secret ออกมามันก็คงจะดีแต่ไม่รู้เหมือนกันจะมีไหมอ๋อแล้วก็นี่นะครับคุณดูแตงโมโตแล้ว damage อยู่ที่900เองเหรอ damage น้อยกว่า eggplant นี่อะหรือว่า eggplant เราได้ตัวใหญ่วะ หรือเป็นเพราะว่า eggplant เราได้ต้นใหญ่ทุกคน <laughs> ไม่รู้แต่ว่าดูดิ damage 900อ่ะ damage น้อยจังน้อยกว่า eggplant อีกเดี๋ยวเรารอซื้อ eggplant แล้วกันนะคนดู <laughs> เฮ้ยทาราเลโรทาราล่ามาเหรอเฮ้ยทาราเลโรทาราล่าระดับ godly มาเอาสวยดีครับแบบนี้แกจะเดินเข้าช่องไหนแกจะเดินเข้าช่องไหนเอาช่องนี้เหรอนี่เลยแช่ แช่บอกเลยแช่นะครับแช่แช่แข็งแช่แข็งเดี๋ยวโยนระเบิดไปปึ้งล็อกเลยไม่ต้องเดิน ล็อกไปเลยไม่ต้องเดินครับ <laughs> โยนล็อกรัวๆโยนล็อกโอ้โหผมเหลือเยอะผมเหลือเยอะนี่ล็อกไปเลยลี่เยี่ยม ระดับเบสไอ้นี่ไม่ใช่ brainrot god ระดับ godly ออกมาอีกแล้วนะครับทาราเล่โรทาราล่าโว้ย โอ้โห noob to pro ปะเนี่ยคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ noob to pro หรือเปล่าคนดู oh my god ได้ godly ตัวที่3มาแล้วนะผมขอลุงไม่ให้ <laughs> ไม่ให้หรอกนะวัยรุ่นนี่เลยเยี่ยมนะครับโอ้โห noob to pro ชัดๆเราค่อนข้างดวงดีนะครับถึงแม้ว่า secret ไม่ออกอ่ะแต่ตอนต้นเกมแล้วผมได้ godly มา3ตัวถือว่าช่วยให้ผมเริ่มต้นเกมได้ดีเลยนะคนดูโอ้โหไม่เสียแรงที่เราแบบซื้อระเบิดเอาไว้นะครับนี่ซื้อไปเลย ซื้อไปอีกนะครับซื้อไปเยอะๆนะ มันจำเป็นมากๆเลยคือเราโยนระเบิดไปใช่ป่ะมันก็จะช่วยล็อกแล้วปืนเราก็จะทำ damage ไปเรื่อยๆอันนี้ดีมาก ทุกคนครับพอดีว่าผมไป random code มาเอ้ยไม่ใช่ random code ดิไป redeem code มาผมได้ lucky potion หนึ่งขวด มาดูกันไหมว่าถ้าเราใช้ lucky potion หนึ่งขวดนี้ไปเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาลองดูเลยดีกว่านะครับนี่กินเข้าไปเลยเราได้lucky ใช่ไหมถ้าที่ไปดูมามันคือของ game pass ตัวนี้นะครับแต่ว่าเราได้มาฟรีนะคุณดูนะ lucky potion คูณ2 rare brainrot นะครับ30นาทีเรามีเวลา30นาทีนะครับที่เราจะได้ brainrot ระดับดีๆออกมานะครับคนดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในครึ่งชั่วโมงนี้เราจะเจอของดีหรือเปล่านะครับโอ้ทุกคนทุกคนทุกคนมีตัวนี้มาตัวใหญ่เลยดูดิตัวใหญ่เลยเว้ยคนดู โยนไปเดี๋ยวนึงนะขอดึงตัวนี้ออกมาก่อนเอา eggplant มาวางตรงนี้นี่แล้วก็โยนไปล็อกเอาไว้นะครับคนดูนะล็อกเอาไว้ เราต้องล็อกเอาไว้เราต้องล็อกเอาไว้ตัวนี้เลือดอยู่ที่ 36,000นะครับทุกคน 36,000ได้มาแล้วโอเค 36,000นะครับ65กิโลผลิตเหรียญอยู่ที่700เหรียญโอ้โห เอ้ยนี่คือแบบว่า ผลของน้ำยาใช่ไหมทุกคนอาจจะแบบว่าตัวหายากอาจจะไม่ออกแต่ว่ามีโอกาสที่ไอ้พวกเนี้ยจะน้ำหนักเยอะๆแล้วก็ติด mutation ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผลของน้ำยาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่เอาเป็นว่าถ้ากินน้ำยานี้เข้าไปของดีมันออกมาแน่นอนนะครับคุณดู <laughs> 700 เหรียญเลยอ่ะเอามาแลกกับตัวนี้แล้วกันนี่เอามาแลกกับเอสเปรสโซ่นะครับโอ้ยเอาเว้ยคนดูมาอีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ล็อกไว้ก่อนเลยนี่ล็อกเอาไว้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นนะเดี๋ยวผมขอยกตัวนี้มาก่อนฟึบแล้วก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้นะครับฮะแล้วเราก็จะโยน ล็อกตัวมันเอาไว้ ล็อกตัวมันเอาไว้แล้วก็ได้มาเลยเอ๊ะ เอาผมเปิด auto sell เหรอ <laughs> โอ้แย่เลยคนดูเมื่อกี้20,000นะเลือด 20,000น่าจะแบบให้เหรียญแล้วยี่ประมาณแบบ 300-400 เลยนะโอ้โห จบเลยเดี๋ยวปิด auto sell ระดับ epic ออกไปก่อน ตัว epic ถือว่าเป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะครับเอาเลยครับทุกคนนะตอนนี้เงินของลุงเนี่ยมีอยู่5 ล้านแล้วนะครับคุณดูเดี๋ยวขอเก็บอีกรอบนึงแป๊บนึง <laughs> ตอนนี้ผมมีอยู่5 ล้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปลดล็อกช่องสุดท้ายตรงนี้เลยนะครับนี่จ่ายไปเลยฮะโอ้โหจาก5 ล้านเหลืออยู่300,000 <laughs> ตอนนี้แบบตัวละครผมก็ค่อนข้างตึงเนี่ยครับระดับ brainrot god เอ้ยไม่ใช่ brainrot god ระดับ godly เนี่ยมีออกมาให้เรา3ตัวนะครับก็จะเป็นตัวนี้1ตัวนะครับแล้วก็อีกตัวอีก2ตัวตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยส่วนตัวสุดท้ายที่ผมจะใส่เนี่ยผมว่าเราใส่เป็นของเจ้าตัว godly ก็น่าจะดีเหมือนกันนะอ่ะใส่ไปเลยแล้วกันนี่ โคตรตึงนะครับตอนนี้ที่เหลือนะครับผมก็เหลือแค่ปลดล็อกเจ้าส่วนของเราเนี่ยให้ครบ1 2 3 4 5 6 7 7แปลงนะครับผมเอ้ยอย่าเรียกว่า7แปลงดิ7แถวนะครับ <laughs> เราต้องปลดล็อกให้ครบ7แถวนะครับแต่ว่าวันนี้ผมว่าคลิปมันน่าจะยาวเกินพอแล้วนะครับคุณดูนะเอาเป็นว่าก่อนไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่องลุงนายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับจุ๊บๆไว้เจอกันคลิปหน้า